นี่วันนี้พามาเที่ยวศาลเจ้ามังกรทองกันค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่บ้านมากนักนะคะ ศาลเจ้ามังกรทอง เล้งป่วยเอี้ยะตลาดสะพานดำจังหวัดนครสวรรค์ ไปดูด้านในกันนะคะ นี่ความสวยงามนะคะ นี่ คณะมังกรทอง สวยค่ะสวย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 ทุกมุมเลยค่ะ โอ้ยสวยสุดยอด สวยอลังการงานสร้าง นึกถึง สมัยเด็กๆที่ดูหนังจีน ไปดูด้านโน้นก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบน มีดักด้านในนะคะ นี่ ศาลเจ้า นี่นะคะ สวยไหมเอ่ย สวยมาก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 เลยค่ะ มากี่ครั้งก็ยังสวยเหมือนเดิม ให้ดูภายในศาลานะคะ นี่นะคะภายในศาลา จะมี รูปเจ้าแม่กวนอิมในปางต่างๆสวยมากนี่กระโจมด้านบนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆ เอามีนกเข้าไปทำรังในมังกรแล้ว นี่เห็นไหมเอ่ยนั่นนั่นเห็นนกไหมคะ มันกล้องตัวนี้มันซูมไม่ได้ อยากให้เห็นว่ามีนกโผล่อยู่นะนะนะ น่า นกพิราบ โผล่หัวอยู่หนึ่งตัว อันนี้ทางขึ้นด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันค่ะ มีบรรเลงเพลงจีนด้วยค่ะ นี่นะคะ ศาลเจ้ามังกรทอง สวยจริงๆ โอ้ยยิ่งได้ฟังเพลงยิ่งชอบชอบ มีความสุขมากมากมาก ทั้งที่ก็มาบ่อยๆ แต่ก็ชอบอ่ะ ชอบมากเลยค่ะ นี่นะคะ เทพเจ้าแต่ละองค์ นี่จุดที่7เทพเจ้าข้างละ1ดอกซ้ายขวา ไหว้จุดพลุ นี่นะคะ นี่ดูเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก เอาสนุกใหญ่เลย ศาล
ไปเชิดสิงโตเลยเนาะ
นี่นะคะ ลวดลายสวยงาม สวยอ่ะ โอ้ยนึกถึงคุณยาย คุณยายเขา ลูกครึ่งเรานี่ลูกเสี้ยว อากงมาจากเมืองจีนแท้ๆเลยนะคะ นี่พระก็มีค่ะอันนี้หลวงปู่แหวน นี่ เยอะมากเยอะมากดูสิคะ นึกถึงอากง อากงจะชอบมากแบบเนี้ย สวย สวยมาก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  มีน้ำมันด้วยนี่เขามีขายเป็นชุด
ขอพรท่านนะ รู้ขอพรท่านนะ ขอพรท่านนะ
ใครเปิดเกิดปีไหน ตามปีเกิด
แบบขอแล้วได้
นะคะ นี่ ปีชวด ปีฉลู นี่ปีขาน ปีเถาะปีมะโรงปีมะเซ็ง มะโรคะ กินนระ จตุระ วิ
ของอ้วน
รานะ
ใช่ไหม อันใหม่อ้วนซื้อใหม่ ยาสีฟันอยู่ที่
เจ้าพ่อเล้งป่วยเอี้ย
ข้างนอกอ่ะ ข้างนอกยังไม่แกะ
นี่นะคะ
ประตูหลังบ้าน
นี่นะคะ
เอออะไรให้แม่ดู เออแต่งได้เลย
ไง
เออ
ไม่มี
เออ